สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 8,000 บาท มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V 2.4 EL เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2010 ค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลกล้องส่องถอยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 16,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยๆนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ด้านหลังกว้างนะคะขนของได้เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถยนต์เครื่อง 2.4 ขับดีนะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ Honda CR-V 2.4 EL เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ปี 2010 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ